ครับ สวัสดีครับ กับผมนายอัครพงษ์จันทร์ลุนครับ ครูกศนตำบลอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้จะมานำเสนอในรายวิชาทักษะการเรียนรู้มต้นทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเรื่องการวิจัยอย่างง่ายครับ การวิจัยอย่างง่าย การวิจัยอย่างง่ายหมายถึงกระบวนการแสวงหาความรู้ความจริง โดยวิธีการที่เชื่อถือได้ มีระเบียบแบบแผน เป็นระบบ ซึ่งคำตอบของปัญหาหรือข้อเท็จจริงที่ต้องการที่ต้องการจะรู้ อาจมาจากการศึกษาค้นคว้า การรวบรวมข้อมูล การทดสอบ การทดลอง หรือการประดิษฐ์ คิดค้น วิธีการ นวัตกรรม หรือสิ่งอื่นใด ที่ใช้ระเบียบวิธีการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการและขั้นตอนการทำวิจัยอย่างง่าย มีด้วยกันอยู่ ห้า ขั้นตอนก็คือ ขั้นตอนแรก มักจะเริ่มต้นจากการจากผู้วิจัยอยากรู้อะไร มีปัญหาข้อสงสัยอะไร เป็นต้น การกำหนดคำถามวิจัย ปัญหาวิจัย เช่น ตัวอย่าง คำถามวิจัย เช่น นักร้องในดวงใจวัยรุ่นคือใคร นักการเมืองในดวงใจวัยรุ่นคือใคร วัยรุ่นใช้เวลาว่างทำอะไร เป็นต้น ตัวอย่างที่สองคือปัญหาวิจัย เช่น ปัญหาการติดเกมของวัยรุ่น ปัญหาการใช้เวลาว่างของวัยรุ่น เป็นต้น ขั้นตอนที่สองคือการเขียนโครงการวิจัย ซึ่งต้องเขียนก่อนการทำวิจัยจริง โดยเขียนให้ครอบคลุมว่าจะทำวิจัยเรื่องอะไร ก็คือชื่อโครงการวิจัย ทำไมจึงทำเรื่องนี้ ก็คือความหมายความเป็นมาและความสำคัญของงานวิจัย อยากรู้อะไรบ้างบางอย่างจากการวิจัย ก็คือวัตถุประสงค์ของการวิจัย มีแนวทางขั้นตอนการดำเนินงานวิจัยอย่างไร วิธีดำเนินการวิจัย ระยะเวลาวิจัยและแผนการดำเนินงานก็คือปฏิทินปฏิบัติงาน การวิจัยนี้จะเป็นประโยชน์อย่างไร ก็คือประโยชน์ในการวิจัยหรือผลที่คาดว่าจะได้รับ ขั้นตอนที่สามคือการดำเนินงานวิจัยตามแผนที่กำหนดไว้ในโครงการวิจัย รูปแบบการวิจัยก็จะมีตัวแปร การเก็บรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูล การนำเสนอข้อมูล แปลผลสรุปผล ก็มาดูในหัวข้อของตัวแปรนะครับ ก็คือตัวแปร แปรก็จะมีปริมาณกับคุณภาพ เก็บรวบรวมข้อมูลก็จะเป็นแหล่งข้อมูล ตัวอย่าง วิธีเก็บข้อมูล เครื่องมือเก็บข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลก็คือความถี่ร้อยละความสัมพันธ์ ประมาณค่า ทดสอบสมมติฐาน วิเคราะห์ข้อความ นำเสนอข้อมูลก็คือข้อความตารางเป็นแผนภาพ แปลผลสรุปผลคือ อภิปรายผลเพื่อตอบคำถามของงานการวิจัย ขั้นตอนที่สี่คือ การเขียนรายงานการวิจัยส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยหัวข้อคือ ชื่อเรื่อง สอง ชื่อผู้วิจัย สาม ความเป็นมาของการวิจัย เป็นมาได้อย่างไร ทำไมถึงทำวิจัย คือ สี่ก็คือวัตถุประสงค์ของการทำวิจัย ทำเรื่องนี้เพื่ออะไร ทำทำไม ห้าก็คือวิธีดำเนินการวิจัย คือการดำเนินการวิจัยดำเนินไปในทางใดทางหนึ่ง ให้ชัดเจน หก ผลการวิจัย เจ็ด ข้อเสนอแนะ แปด เอกสารอ้างอิงครับ ถ้ามีก็ให้ใส่ไปด้วย ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ห้า คือการเผยแพร่ผลการวิจัย เพื่อให้บุคคลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำผลการวิจัยนั้นไปใช้ประโยชน์ต่อไป สรุปได้ว่ากระบวนการและขั้นตอนการทำวิจัยอย่างง่าย เขียนเป็นแผนภูมิได้ดังนี้ หนึ่ง กำหนดคำถามวิจัย ปัญหาวิจัย สอง เขียนโครงการวิจัย สาม ดำเนินการตามแผนในโครงการ สี่ เขียนรายงานการทำวิจัย ห้า เผยแพร่ผลงานการวิจัยครับสำหรับวันนี้ครับกับผมนายอัครพงษ์จันทร์ดุลครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ